บทเรียนด้านโภชนาการและอาหารที่ปลอดภัย ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดภูเก็ต หมวดหมู่ที่ 1 อาหารและโภชนาการสำหรับเด็กวัยเรียน อาหารและโภชนาการสำหรับเด็กวัยเรียนประกอบด้วย 3 หัวข้อ 1. การเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม 2. ปริมาณอาหารและสัดส่วนที่เหมาะสม 3. การจัดอาหารให้เหมาะสมกับเด็กวัยเรียน 1. การเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม อาหารและโภชนาการสำหรับเด็กวัยเรียน เด็กวัยเรียนหรือเด็กในช่วงอายุ 7-15 ปี จะมีการเจริญเติบโตทางร่างกาย การเรียนรู้ และจิตใจ ซึ่งถือเป็นพื้นฐานสำคัญในอนาคต ดังนั้น อาหารและโภชนาการในวัยเรียนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของคุณพ่อคุณแม่จำเป็นต้องดูแล โดยปลูกฝังให้เด็กๆ เลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับวัยเรียนให้ครบ 5 หมู่ เพื่อให้ได้รับสารอาหารที่มีความสำคัญต่อเด็กในวัยเรียนอย่างเช่น แคลเซียม เป็นส่วนสำคัญในการสร้างกระดูกและฟัน ทำให้ถ้าหากเลือกกินอาหารได้ไม่เหมาะ อาจเป็นผลของการเจริญเติบโตที่ชะงักได้ และยังส่งผลให้ความแข็งแรงของกระดูกไม่ดีเท่าที่ควร ธาตุเหล็กมีความสำคัญอย่างมากในการเจริญเติบโตร่างกาย สมอง และการสร้างเม็ดเลือด ถ้าหากเด็กๆขาดธาตุเหล็กจะส่งผลให้เกิดภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก และส่งผลต่อการเรียนรู้ ทำให้เด็กไม่สามารถเรียนรู้ได้ดีเท่ากับเด็กปกติ สังกะสีเป็นส่วนสำคัญอย่างมากในการทำงานของโปรตีน ที่ถ้าหากขาดแล้วจะส่งผลให้เด็กๆมีภาวะเตี้ยได้ 2. ปริมาณอาหารและสัดส่วนที่เหมาะสม ปริมาณอาหารและสัดส่วนที่เหมาะสม การเลือกอาหารและโภชนาการวัยเรียนให้ได้สัดส่วนตามธงโภชนาการ เหมาะสมครบ 5 กลุ่มอาหารได้แก่ กลุ่มข้าว แป้ง กลุ่มผัก กลุ่มผลไม้ กลุ่มเนื้อสัตว์ กลุ่มนม โดยมีปริมาณที่เด็กวัยเรียนควรได้รับต่อ 1 วัน ในปัจจุบันเด็กในวัยเรียนมักเลือกอาหารที่ไม่เหมาะสมและไม่หลากหลาย กินไม่ครบถ้วนทั้ง 5 หมู่ เช่น การเลือกกินขนมขบเคี้ยวมากกว่าอาหารมื้อหลัก การดื่มน้ำหวานหรือน้ำอัดลมในปริมาณที่มาก ไม่ดื่มนม ซึ่งจากพฤติกรรมการกินอาหารเหล่านี้ ก่อให้เด็กในวัยเรียนมีความเสี่ยงในการขาดสารอาหารต่างๆ เช่น วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C ธาตุเหล็ก แคลเซียม สังกะสี และยังมีส่วนให้เด็กได้รับพลังงานที่มากจนเกินความต้องการ แล้วก่อให้เกิดโรคอ้วนได้ในอนาคต 3. การจัดอาหารให้เหมาะสมกับเด็กวัยเรียน 1. ห้ามงดมื้อเช้า หากเด็กไม่ได้กินอาหารเช้า จะทำให้เด็กไม่มีพลังงาน และสารอาหารไปเลี้ยงสมอง และกล้ามเนื้อ ที่อาจส่งผลให้เด็กเรียนรู้ช้า หรือสมาธิลดลง ทำให้เด็กป่วยง่ายอีกด้วย โดยกินอาหารเช้าควรมีกลุ่มอาหารอย่างน้อย 2 กลุ่มได้แก่ กลุ่มข้าว แป้ง และเนื้อสัตว์ เน้นเมนูอาหารเช้าแบบง่ายๆ แต่ยังได้ประโยชน์และสารอาหารครบถ้วน 2. กินมื้ออาหารหลักให้ถูกสัดส่วน สำหรับเด็กวัยเรียนควรเลือกกินอาหารในแต่ละหมวดให้ครบถ้วน ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนไปตามความชอบของเด็กๆ แต่สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญคือต้องครบทุกกลุ่ม เพราะว่าอาหารแต่ละกลุ่มก็มีประโยชน์และสำคัญต่อร่างกายต่างกัน กลุ่มข้าว แป้ง ควรเลือกเป็นธัญพืชไม่ขัดสี เช่น ข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต อาหารเช้าจากธัญพืชโฮลเกรน เป็นต้น เพราะจะช่วยให้เด็กได้รับแหล่งพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆ ของเด็กวัยเรียน นอกจากนี้ยังมีใยอาหารที่จะมีส่วนช่วยในการขับถ่ายอีกด้วย กลุ่มเนื้อสัตว์ เป็นแหล่งของโปรตีนและธาตุเหล็ก ที่มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ โดยควรเลือกกินเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน เช่น หมูชิ้น กุ้ง ปลาหมึก เนื้อปลา และไข่ เพื่อให้ได้รับกรดอะมิโนต่างๆ และ DHA ซึ่งเป็นกรดไขมันจำเป็น ที่จะช่วยเสริมระบบประสาทและสมอง สามารถทำงานได้เป็นปกติ กลุ่มผัก โดยเน้นการกินให้หลากหลายสี เพราะผักสีต่างๆ มีสารไฟโตนิวเทรียนที่ต่างกัน เช่น สีเหลืองส้ม สีแดง สีเขียวเข้ม สีม่วง สีขาว เป็นต้น ที่มีส่วนช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ และยังมีใยอาหารที่มีส่วนช่วยในการขับถ่าย กลุ่มผลไม้ ผลไม้ซึ่งควรกินอย่างน้อย 1 ส่วนในแต่ละมื้อของอาหาร เพื่อจะช่วยเพิ่มวิตามินและแร่ธาตุให้กับร่างกาย กลุ่มนมและผลิตภัณฑ์จากนม เด็กวัยเรียนควรกินนมหรือผลิตภัณฑ์จากนมอย่างน้อย 3 แก้วต่อวัน ที่จะเป็นแหล่งของโปรตีนและแร่ธาตุที่สำคัญอย่างแคลเซียม ที่จะช่วยเสริมสร้างกระดูกของเด็กๆให้แข็งแรง 3. เพิ่มมื้อว่างระหว่างวัน สำหรับเด็กที่กินยาก เลือกกิน หรือกินน้อย สามารถช่วยเสริมอาหารและโภชนาการวัยเรียน ที่ลูกอาจได้รับไม่ครบถ้วน โดยแนะนำให้ทานอาหารว่างวันละ 2 มื้อ เพื่อช่วยเสริมพลังงานและสารอาหารให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย แต่อย่าลืมหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มรสหวาน น้ำอัดลม ขนมขบเคี้ยว หรือเบเกอรี่ต่างๆ โดยควรเลือกกินเป็นผลไม้รสหวานน้อย เช่น สตรอเบอรี่ กล้วย แก้วมังกร ฝรั่ง 4. เพิ่มวิตามินและแร่ธาตุให้เติบโตสมวัย กินอาหารแหล่งธาตุเหล็กเช่น ตับ เลือด หรือการกินเนื้อสัตว์ในปริมาณที่เพียงพอ โดยเฉพาะเนื้อแดงก็จะทำให้ได้รับธาตุเหล็กเพียงพอ หรือสามารถทำเมนูอาหารวัยเรียนต่างๆ ที่มีธาตุเหล็กสูง เช่น ต้มเลือดหมู ตับหมูผัด ตับผัดกระเทียม การเติมแคลเซียมในทุกวัน เช่น เนยแข็ง สัตว์ตัวเล็กที่กินทั้งกระดูก หรือสามารถเลือกดื่มนมรสจืดวันละ 3 แก้ว โดยสามารถเลือกนมที่มีการเสริมแคลเซียม ธาตุเหล็ก วิตามินดี เพื่อเป็นอีกตัวช่วยให้เด็กได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของกระดูกและฟัน ตัวอย่างมื้ออาหารวัยเรียนใน 1 วันแบบง่ายๆสำหรับเด็กที่ยังได้รับสารอาหารครบถ้วน คณะผู้จัดทำขอขอบคุณ และจบการนำเสนอค่ะ